เมื่อ เมื่อในถึงเวลาช่วงดึกเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ย หากมีเสียงสัญญาณเปิดประตูดังติ้งหน่อง
ครับ
จากบริเวณตูประตูร้านของร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีสัญญาณดังอยู่เมื่อลูกค้าเข้าออก ให้พนักงานทุกคนมองไปที่ประตูนั้น
อืม
ว่าเป็นคนร้ายหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือไม่ อย่างเช่นสวมหมวกนิรภัยไปหรือไม่ถืออาวุธเข้าไปหรือไม่
ครับ
ถ้ามันเป็นเห็นลักษณะนั้นแสดงว่าเป็นคนร้ายเนี่ยให้รีบแจ้งในทันทีและได้ออกกฎระเบียบออกไปเลยนะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้ใช้กฎบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพัก ที่เป็นเบอร์เบอร์โทรด่วนน่ะไว้ในโหมดโทรด่วนของโทรศัพท์ เขาสามารถจะกดหมายเลขใดตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยจืดมันจะเข้ามาที่โรงพักแล้วก็แจ้งเหตุได้ในในทันที
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วก็สอนเขาบอกว่าถ้าเจออย่างนี้นะเราจะทำไงที่จะแจ้งให้คนช่วย ให้ออกไปหาคนมาช่วยกัน
อืม
อืม
แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงว่าไอ้ร้านด้านข้างนะเราต้องช่วยกันสอดส่องนะวินมอเตอร์ไซค์ต้องช่วยกันดูนะหรือเจ้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ใกล้เคียงต้องช่วยกันด้วย
ครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็เลยใช้มาตรการนี้ลงไปกับร้านสะดวกซื้อในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะป้องกันได้เพราะว่าร้านสะดวกซื้อมันมีเยอะมากและใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที
ครับ
นะครับเราก็ใช้มาตรการนี้ลงไปนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
คนร้ายที่ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่หลุดรอดจากการจับกุมไปได้เลย
ครับ
ทุกคนถูกจับหมดสังเกตดูไหมครับ
อืม ครับ
จะก่อเหตุร้านนี้ไปร้านนู้น
ใช่หลายๆหลายๆท้องที่นะครับ
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ยเขาก็โดนจับแล้ว
ครับ
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก่อเหตุมาก่อนหน้านี้ห้าครั้ง
อืม ครับ
พอมาครั้งที่หกมาก่อเหตุที่นี่เนี่ยก็โดนจับ
อืม
ในที่สุดโดนจับหมดนะแล้วคราวนี้โดนไปนะผมคิดว่า
อืม
แต่ละที่เนี่ยในลักษณะของการชิงทรัพย์เนี่ยไม่น่าจะต่ำสองปี
ครับ
อืม
นะโทษไม่น่าจะต่ำกว่าสองปีหกที่ก็ล่อไปสิบสอง
โอ้โฮ
สิบสองปีแล้วฮะ
ครับ
เราก็สามารถจะตัด
ครับ
โคจรของตัดวงจรของคนร้ายคนนี้ไปได้แล้ว
อืม
คนร้ายนี้จะไปก่อเหตุก็ไม่สามารถไปก่อเหตุได้อีก คนร้ายใหม่ๆผมว่าก็ไม่คิดที่จะกล้าก่อเหตุแล้วฮะ
อืม ครับ
ถ้าเจอลักษณะการมีมาตรการในการดำเนินการแบบนี้ครับ
อืมครับ
ก่อนหน้านี้ที่ก่อเหตุมาแล้ว ห้า ครั้งครับ ผู้กำกับ ผู้ต้องหาสารภาพไหมครับ บอกว่าไปก่อเหตุในพื้นที่ไหนบ้างครับ
รับรับสารภาพทั้งหมดฮะ
อืม
อืม
ในในย่านถนนเทพรักษ์เนี่ยสามครั้ง
ครับ
นะแล้วก็แถววัดท่าทองอะสองครั้งนะฮะ
ครับ
อืม
นี่นี่เท่าที่รับสารภาพนะฮะแต่แต่พอวันนี้เนี่ยวันนี้เรานำชี้ที่เกิดเหตุแล้วก็ทางสื่อมวลชนไปถ่ายภาพออกสื่อทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าร้านสะดวกซื้อ ในที่ต่างๆเห็นสื่อเนี่ยอาจจะมาแจ้งความเพิ่มเติม
อืม
ว่าได้ไปก่อเหตุในที่อื่นด้วย
อืม
ครับ
นี่เพียงแค่การรับสารภาพจากเขาโดยที่ไม่ได้ไป ไปไปไปเค้นอะไรมากมายนะฮะ
ครับ
ครับ
เขาเพียงแค่รับรับยอมรับสารภาพแต่โดยดีอย่างอย่างแค่ห้าครั้งผมว่า น่าจะมีร้านอื่นถูกผู้ต้องหาคนนี้ดำเนินการเช่นนี้มาก่อนครับ
ครับ
ครับ
ครั้งล่าสุดที่ลงมือก่อเหตุครับผู้กำกับเขาบอกไหมครับว่าทำไมถึงตัดสินใจลงมือทำครับ
น่าน่าจะมีเพิ่มอีก ผมเอ่อผมดูแล้วมูลเหตุมูลเหตุจูงใจเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้ติดยาเสพติด
ครับ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นนักดื่มสุรา แต่ผมดูจากประวัติของเขาเนี่ยเขามีลูกเล็กเจ็ดเดือนคน
อืม
เอ่อแล้ว คนคนที่สองเนี่ยสองขวบคนโตเนี่ยแปดขวบ
ครับ
ภรรยาเขาต้องออกจากงานไปเลี้ยงลูกอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
ผมว่าลูกสามคนเนี่ยทำให้เงินเดือนที่เขาได้รับประมาณเกือบสองหมื่นเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม อืมก็เหมือนกับว่าต้องไปเลี้ยงดูครอบครัว
ส่วนส่วนปัญหาอย่างอื่นผมดูแล้วมันไม่มีเรื่องการพนันก็ไม่มีสอบถามไปยังบริษัทที่เขาทำงานเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องการเงินก็ไม่มีบางครั้งก็มียืมเงินเพื่อนคนงานด้วยกันเพื่อนพนักงานด้วยกันเขาก็ใช้ตามปกติส่วน
ครับ
ส่วนนายจ้างซึ่งเขาที่เขาไปขับรถเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรการขับรถก็ขับดี
อืม
ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน
ครับ
ทั้งหลายว่าไม่มีเลย
ครับท้ายสุดครับมีการดำเนินคดียังไงครับผู้กำกับ
อืม
ถ้าดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนท้องที่อีกห้าอีกห้าท้องที่นั้นก็ก็มาทำการอายัดตัวเพื่อ เพื่อดำเนินคดีในส่วนของเขาอีกอีกห้าคดีฮะ
ครับ
รวมเป็นหกคดีครับ
ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับ
เอาละครับ ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพัน พันตำรวจเอกสง่าธีรสรัญญานนท์นะครับผู้กำกับการสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับ
หกครั้งที่ลงมือก่อเหตุ
ใช่ พูดถึงแล้วก็น่าเห็นใจนะฮะ เรื่องของการไม่มีเงินไปเลี้ยงครอบครัวนะฮะ
อ่า ครับ
มีลูก สาม คนด้วยกัน
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย การที่จะหาทางออกไม่น่าจะมาใช้วิธีนี้ เพราะว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยติดคุกไปนะฮะ
ครับ
อย่างน้อยๆ สิบสอง ปี ปรากฏว่าลูกโตมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ออกมาใช่ไหมฮะ
สำหรับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของร้านไม่ใช่ครับคนที่เป็นพนักงานของร้านเขาบอกว่าตอนที่อยู่ในร้านนะครับก็โชคดีที่มีไหวพริบ
ครับ อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับก็เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในในการก่อเหตุครั้งนั้นก็มีสติเหมือนกันสุดท้ายก็จับกลุ่มคนร้ายได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความดีความชอบของพนักงาน
ครับ ซึ่งก็ต้องประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ สำหรับร้านที่อาจจะเคยถูกก่อเหตุในลักษณะนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีหน้าคนร้ายเนี่ยบอกว่าเห็นภาพแล้วคล้ายๆกับคนดังกล่าว
ครับ
ก็สามารถที่จะเดินทางไปชี้ตัวได้นะครับ
อ่า
ที่สภ.บางแก้ว ก็จะเป็นการเพิ่มข้อหาเข้าไปอีก
ครับปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับคุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งพื้นที่ที่ผมจะพาไปดูดังต่อไปนี้นะครับเป็นพื้นที่ของสน.พลับพลาชัยสองซึ่งตอนนี้เปิดเป็นพื้นที่
ครับ
safety zone
ครับ
เพื่อที่จะป้องกันเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็มีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งใช้ชื่อว่า Safety Zone สามนะครับจัดขึ้นที่ บริเวณป้อมพักสายตรวจวัดปทุมคงคาราชวรวิหารที่ถนนทรงวาดนะครับ
อืม
ภายหลังจากที่มีการเปิดงานนะครับวันนี้ก็มีการปั่นจักรยานไฟฟ้าเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติตั้งแต่ถนนเยาวราชตลอดจนถึงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็เป็นการรณรงค์กันไปนะครับ
ครับ ใช่ฮะ ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในเขต อ่า พื้นที่พลับพลาชัยเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมาก ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะฮะ คนเนี่ยอย่าว่าแต่ อ่า พวกรถยนต์ใช่ไหมฮะ ไปหาพื้นที่จอดนี่ก็ยากแล้ว คนเองเนี่ยเดินกันเยอะมาก
ครับ
บางครั้งมอเตอร์ไซค์เองฮะก็สามารถที่จะเข้าไปในซอยเนี่ยลำบาก เขาก็เลยบอกว่าต้องมีการใช้รถจักรยานครับ รถจักรยานที่ที่ว่าเนี่ยเป็นรถจักรยานไฟฟ้าฮะ สามารถเอามาใช้ในเรื่องของการเรียกว่าป้องกันปัญหาอาชญากรรมได้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงโครงการนี้นะครับกับทางผู้กำกับพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์สายันประเสริฐผู้กำกับสน.พลับพลาชัยสองนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผู้กำกับครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอังกูลครับ
ครับโครงการที่เกิดขึ้นครับเป็นการใช้รถจักรยานเหรอฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ผิดใช่ไหมครับ ใช้ในการตรวจในพื้นที่
คือจริงๆแล้วต้องต้องต้องเรียนคุณอังกูลแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าจริงๆโครงการ Safety Zone เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องเอาจักรยานมาตรวจแล้วก็จะสำเร็จอะไรไม่ใช่
ครับ
มันเป็นเรื่องของการป้องกันอาชญากรรม
อืม
ตามกระบวนทัศน์ใหม่รูปแบบที่ที่ มีการวิจัยมีการศึกษาแล้วว่า จะได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
จะเกิดความปลอดภัยจะลดอาชญากรรมได้ดีกว่า
อืม
การป้องกันอาชญากรรมแบบเชิงรุกคือไอ้ที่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 ท่านบอกเนี่ยนะครับว่าตอกซอกซอยมันมันเล็กแล้วก็ใช้จักรยานเข้าไปตรวจ
ครับ ครับ
นะครับมันเป็นการ ปรับยุทธวิธีในการงานป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกโดยใช้เน้นสายตรวจนะครับ
อืม ครับ
เน้น เทคโนโลยีมาช่วยนะครับเน้นอย่างเงี้ย จากสายตรวจรถยนต์ก็มาปรับเป็นจักรยานยนต์จักรจักรยานยนต์ก็ ในบางพื้นที่ที่มันอย่างของพื้นที่สน.พระชัยสองเนี่ยมัน
ครับ
เป็นพื้นที่เล็กนะครับ
อืม
ศูนย์จุดแปด ตารางกิโลเมตรที่รับผิดชอบนะครับ
ครับแต่ว่า
แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็น บริเวณเลียบน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นซอยเล็กๆเป็นถนนคนเดินเท้าเท่านั้น
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็เข้าไป ขี่ยากขี่ลำบากถ้าเป็นจักรยานเนี่ยก็สามารถที่จะ
อืม
ตรวจได้ละเอียดขึ้นแล้วก็ไม่ส่งเสียง
ครับ
ดังก่อความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักบริเวณเกสต์เฮาส์บริเวณโฮมสเตย์อะไรต่างๆซึ่งมันจะดีกว่าเป็นการปรับสภาพในงานป้องกันอาชญากรรม
อ๋อ ครับ แล้วจักรยานที่ที่นำมาใช้ในโครงการเนี่ยครับ
นะครับ
คือเป็นจักรยานที่ดีกว่าจักรยานทั่วไปด้วย คือเป็นจักรยานไฟฟ้าถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
ไม่ต้องปั่นเลยเหรอฮะ หรือว่ายังไง
คือเป็นกึ่งสองสองระบบนะเป็น
ครับ
ปั่นด้วยแล้วก็เก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่เป็นกระแสไฟฟ้า ถาสมมติกรณีตรวจนานๆเกิดเมื่อยก็ใช้ใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อน
อื้ ม ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะ
อันนี้ก็จะเป็นผ่อนผ่อนแรงผ่อนแรงให้กับ
ครับ
ทางอาสาสมัคร แล้วก็สายตรวจจักรยานของเรา
แล้วความเร็วจะขับจะขับทันโจรเหรอฮะ ถ้าเกิดว่าโจรวิ่งราวอย่างเงี้ยครับ
คือ คืออย่างนี้นะครับ
ฮะ
ผมเรียนเรียนคุณอังกูลอย่างนี้ว่า จริงๆเราตรวจเป็นการเชิงป้องกันนะครับ
อืมฮะ
คือถ้าป้องกันเราแสดงตัวเนี่ยนะครับ ทุกผลัดเราตั้งคือนอกอันนี้มันเป็นสายตรวจเสริมนะครับ
อ๋อ
เป็นการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกคือเสริมในกรณีที่สายตรวจรถยนต์เราเข้าไม่ถึง หรือไม่เข้าไม่ไม่ไม่สะดวกนะครับหรือสายตรวจจักรยานยนต์เนี่ยมีไม่เพียงพอ
ครับ
อันนี้เราเป็นการ show of force นะครับ
อืม
ตรวจไปปั่นไปดูแลป้องกันภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มทัวร์จักรยานเขาเรียกทัวร์จักรยาน ซึ่งเป็นธุรกิจอันหนึ่ง ซึ่งเขาจะเป็นมีนักนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวยุโรปนะครับ
ครับ
ชาวฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยจะชอบมาก
อืม
คือเขามาเช่าจักรยานจำนวนเนี่ยประมาณสิบถึงสิบห้าคันเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบริษัทเนี่ยนะโคแฟนเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ที่อยู่ตั้งอยู่ในพื้นที่สน.พระประชัยสองนะครับ อยู่ตรงบริเวณศูนย์การค้าริเวอร์ซิตี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะให้บริการมีคนนำคนหนึ่งมีคนปิดท้ายคนหนึ่งก็นำไปตามจุดที่ท่องเที่ยวทางเชิงวัฒนธรรม
อืม ครับ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยเราเราก็จะกลมกลืนกับเขาเราใช้อาสาสมัครเขามาด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ให้เขาเป็นหูเป็นตาให้เรา แล้วก็คนร้ายเนี่ยผมคิดว่าถ้าเจอเอ่อการแสดงตัวของเอ่อไม่ว่าจะเป็นสายตรวจจักรยานยนต์ก็ดี สายตรวจจักรยานเนี่ยจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็ดี หรืออาสาสมัคร volunteer ต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาจะไม่เลิกทำนะครับ
อืม
ครับ
เอ่อเป็นเป็นการในเชิงป้องกันนะครับ
นอกจากใช้ ครับนอกจากใช้รถจักรยานในการตรวจเชิงป้องกันแล้วนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่ามีการประชาสัมพันธ์ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเหรอครับ
ครับ อ่าแน่นอนครับ
ครับ เป็นยังไงครับ
อันนี้คือย่านสน.พระชัยสองเนี่ยมันได้รับขึ้นชื่อเลยว่าเป็นไชน่าทาวน์นะครับ เยาวราชเนี่ยนะครับปีปีหนึ่งนะครับ
ครับ
เอางี้ดีกว่านะครับ ตรงบริเวณของเราเนี่ยนะได้ดำเนินการจัดทำพื้นที่ปลอดภัยตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฮะ
ทั้งสิ้นเนี่ยเรากำหนดเป็นสามโซนนะครับ
ครับ
โซนแรกเนี่ยเราทำเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อยู่บริเวณใจกลางเยาวราชเลยนะครับ
อืม
คือนักท่องเที่ยวที่มามามาท่องเที่ยวในย่านเยาวราชเนี่ยก็จะมาในสามส่วนด้วยกัน คือมามาดูวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ความเก่าแก่ นะครับมาชิมมาช็อปคืออาหารการกินก็เป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับไชน่าทาวน์ซีฟู้ดซีฟู้ดชั้นดีอาหารจีนชั้นยอดนะครับ
อ่า ครับ ครับ
และสุดท้ายก็เรื่องของ มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้น
ครับ
ในโซนแรกเนี่ยเราครอบคลุมเรื่องเรื่องเยาวราชนะครับโซนที่สองเราทำที่วัดไตรมิตรวิทยาราม ก็คือ
ฮะ
เป็นต้นของทัวร์นะครับ ทัวร์จะไปวัดพระแก้วก็ดีวัด อรุณก็ดี วัดพระเชตุพนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมาเริ่มที่วัดหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร
อืม ครับ
มีวันหนึ่งประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน คนนะครับทั้งชาวยุโรป ชาวอเมริกาโดยเฉพาะเอเชียตอนนี้นะครับเยอะมากจีนอินเดีย เวียดนามนะฮะ
ครับ
อันเนี้ย เราก็ มีอีกส่วนหนึ่งซึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่รับผิดชอบของเราตรงเลียบน้ำเจ้าพระยานะครับประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดสี่ ตารางกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
จะต้องเที่ยวมาทำอะไรส่วนใหญ่ก็จะมา dinner cruise มานั่งเรือ อาหารเนี่ยนะครับมานั่งเรือท่องเที่ยวบริเวณนั้นตอนตอนช่วงเย็นๆเฉพาะสำรวจสำรวจตรงนั้นนะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณ
ครับ
สองพัน ประมาณ สองพัน คนนะ รวมถึงไหนจะมีเรื่องทัวร์จักรยานกับ
อืม
เกสต์เฮาส์ที่มาพัก ที่ว่าเป็นโฮมสเตย์ก็ดีเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณเกือบเกือบ สามพัน คนต่อวัน
ครับ
ครับ
นะฮะ ก็ถ้าเรามี การ จัดสายตรวจจักรยานเพิ่มต้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะให้
ครับ
ปรากฏกายให้เขาเห็นนะนักท่องเที่ยวได้เห็นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอุ่นใจปลอดภัย
อืม
นะครับรู้สึก
ครับ
มีความ มีความสบายใจนะครับว่าโอเคมีตำรวจมีอาสาสมัคร
ครับ
volunteer อะไรต่างๆ
ครับ
สอบถามทางอะไรก็รู้ ใช้ภาษาได้ตอบโต้ซึ่งเราจะจะเข้าสู่สมาคมประชาคมอาเซียนในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะมาอบรมตรงนี้นะครับเรื่องภาษาเรื่องการเข้าใจในเรื่อง การช่วยป้องกัน
อืม
พวกนี้จะเป็นภาคีเครือข่ายเครือข่ายในการ ดูแล ประชาอยู่ในเหมือนดูแลบ้านตัวเองนะครับ
ครับ
ครับ
ผมขอทวนอีกรอบหนึ่ง
ประชาสัมพันธ์บ้านตัวเอง
ครับผม ตอนนี้เนี่ยคือวันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์โซนสาม
เมื่อ ฮะฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งโซนหนึ่งโซนสองนะฮะ โซนแรกก็คือใจกลางเยาวราช
ครับ
ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชิมมาช็อปต่างๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ส่วนโซนสองเนี่ยเป็นจุดที่วัดไตรมิตร
ครับผมใช่ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของทัวร์หลายๆทัวร์เหมือนกันสำหรับชาวต่างชาติ
ครับ ทัวร์ไหว้ทัวร์ไหว้พระครับ
ทัวร์ไหว้พระ
ครับ
ทัวร์ไหว้พระทัวร์ไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีศาลเจ้าเรามีสิบศาลเจ้ามีวัดสี่วัด
ด้วย ครับ อืม ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นโซนสุดท้ายโซนสามใช่ไหมฮะ
อ่า
อา
ที่จะมีการ
ใช่ครับ
ดูแลเรื่องของบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วก็เรื่องของทัวร์จักรยานต่าง
ครับ ครับตรงนั้นมันมีจุดจุดจุดที่เป็นจุดบอดลักษณะว่าเป็นซอยเล็กๆแคบๆ
ๆอืม
ครับ
นะครับแล้วก็นักนักท่องเที่ยวจะเป็นลักษณะ backpacker คือ
ครับ
คือเข้ามาอยู่โฮมสเตย์บ้างอยู่เกสต์เฮาส์บ้างแล้วก็มาเช่าจักรยานขี่ซึ่งมีโอกาส เกิดผิดพลาดอะไรไปเกิด
อืม
มีถูกทำร้ายหรือถูกประทุษร้ายอะไรต่างๆเสียหายเข้าไปเนี่ยภาพพจน์เราเสียหายเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทั้งอาสาสมัครตรงนี้ทั้งตำรวจสายตรวจเนี่ยที่เราที่เราเพิ่มสายตรวจจักรยานเนี่ยก็จะช่วย
ครับ อืม ครับ
ในการที่ประชาสัมพันธ์ด้วยและการดูแลปลอดภัยนักท่องเที่ยวกลับไปก็จะอยากจะกลับมาอีกถ้ารู้สึกอุ่นใจปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ
ครับแล้วครับสอบถามเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับท่าน
ครับผม
พันตำรวจเอก
ครับ
ครับผมครับ
รุ่งโรจน์สายันประเสริฐนะครับผู้กำกับการสน.พระพลาชัยสองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จัดทำขึ้นแต่ถ้าผมมองว่านำมาใช้ไล่ล่าโจรนี่คือไม่ทันแน่นอนแต่ว่า
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ อาจจะทันฮะเขาบอกว่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นซอกซอยที่
<laughs> ในซอกในซอยอาจจะทันแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว
อืม อาจจะช้าไปนิดนึงแต่ว่าเขาเน้นการที่ป้องกันมากกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
อาจเอออาจจะช้าหน่อย ครับเชิงป้องกัน
พอโจรเนี่ยไปเห็นปุ๊บใช่ไหมฮะ ก็ไม่กล้าก่อเหตุละ
ครับ
ลักษณะนั้นมากกว่า
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามการแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ ครับ